สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะมาทำลาบหมูนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อหมูที่เราสับนะคะ สับแล้วใส่เลือดไว้ อันนี้เป็นเครื่องในกับหนังหมูนะคะ เครื่องในหมูกับหนังหมู ที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆเนาะ ใครที่กินสุกก็คั่วนะคะ เรายำก่อนนะคะ แล้วเราค่อยคั่วนะคะอันนี้เราจะมาทำลาบหมูนะคะ เพื่อนๆโอ้
อีอ๋อเจ้ามันไปจังแฮเหรอ
แมลงวัน
มันไปไปกับแม่มันบอก
ลาบหมูนะคะอันนี้เป็นตับ
อีเต็นน่ะ
เป็นเครื่องในทุกอย่างเลยต้มก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่นชิ้นแบบนี้นะคะ
ล้อหมูจังแฮเจ้าขอให้ลูกเดินทางปลอดภัย
นี่เป็นเลือดนะคะ นี่เป็นเลือด
ทั้งไปทั้งกลับเนี่ย
นะ เราดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ลาบหมู สำหรับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกก็จะมีข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็เมล็ดผักชี
มันเล่นหอมป้อม
กระเทียม แล้วก็พริกขั่วนะคะ
ใดเอาไปซ้อซื้อหวยก็ได้
อันนี้เป็นน้ำพริกลาบหมูนะคะ
ไปพอรัฐบาลกับบ่มีกันได้
แล้วเราก็จะมาขยำ
เออไปจันทบุรีไปจันทร์ให้พระมาเก้าองค์
จะมายำนะคะ และอันนี้เป็นต้นหอมผักช
เจ้า เจ้ากับไปีถามไปแม่นี่ไง
มีไหม
ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ผักไผ่ได้ทั้ง
มาได้
จะไปซื้อใต้ดินหนังเงา
นั้นเลย ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำลาบหมูกันนะคะเพื่อนๆนะคะ
ไปซื้อใต้ดินก็ให้มันมา เมียมันบอกหัวอย่าไปซื้อที่ไหน มันจะหัวอย่าอ่อนไข่ไปบ้านพระอีแพะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมายำนะคะ เราจะมายำลาบ
มาถ่ายอันนี้เหรอ
เราก็จะใส่น้ำพริกนี้เนาะ น้ำพริกลาบที่เราโขลกไว้นะคะ อย่างที่บอกว่าน้ำพริกลาบเนี่ย ก็จะมีข่าตะไคร้เมล็ดผักชี แล้วก็พริกขั่วนะคะ แล้วก็กระเทียมเนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้แมลงวันเยอะ การขยำเขาเรียกยำลาบนะคะ เป็นลาบสูตรทางเหนือนะคะ จะใช้ถุงสวมมือก่อนนะคะ ใช้ถุงสวมมือ น้ำปลาใส่ลงไป
อยากกินลาบควายนั่นอีก
น้ำปลาใส่ลงไป
นะ อยากกินลาบควาย
ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ไม่กินดิบด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กินดิบก็เอาไปคั่วนะคะ เดี๋ยวขยำเสร็จแล้วก็จะไปคั่วให้เป็นลาบสุกนะคะ
ลำก็เต้นบ่เต้นก่อน
ตัวยกใส่นะ ไม่ใช่ใส่
ใส่ผงนัวนิดหน่อย
เอาใส่มา
ถ้าเราไปนี่เราทำเองนะคะ ถ้าเราไปซื้อเขาก็คงจะหลายบาทอยู่เนาะ หลายตังค์อยู่
ห้า
ใส่ต้นหอมผักชีลงไป
ห้า สี่เนี่ย
ต้นหอมผักชีลงไป ใส่ผงชูรสนิดหน่อย
ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่มากใส่มากอร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวเราดูหน้าตาลาบก่อนนี่คือลาบเหนือนะคะเพื่อนๆเนาะ
ใส่น้อยอร่อยน้อย
ลาบเหนือลาบเหนือ ลาบเหนือ โอ้ย มาเด้อพี่น้องลาบดิบลาบหมู ลาบหมูน่าอร่อยมากๆเลย มาจ้ามากินกัน ลาบหมู ลาบหมูน่าอร่อย